คืนนี้ขอให้คุณฟังให้จบ เพราะบางเรื่องฟังไม่จบ มันจะตามกลับไปที่บ้าน หนี้ที่ต้องชดใช้ แม้ตายไปแล้ว เสียงฝนตกกระหน่ำลงบนหลังคาสังกะสี ดัง เปาะแปะ เปาะแปะ ค่ำคืนนั้น เอกนั่งอยู่คนเดียวในบ้านเช่าหลังเล็กริมคลอง เขาเพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำได้ไม่ถึง 3 เดือน บ้านหลังนี้ราคาถูกอย่างน่าประหลาด ไม่มีใครอยู่เกิน 3 เดือน แต่เอกไม่สนใจ เขาเคยอยู่ในที่ที่เลวร้ายกว่านี้มาแล้ว เอกเป็นอดีตนักเลงรับจ้าง ทำทุกอย่างที่ได้เงิน ปล้น ทำร้าย ข่มขู่ แม้กระทั่งฆ่า คืนแรกที่ย้ายเข้ามา เขานอนหลับสนิท แต่คืนที่สอง เสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้น เอก เป็นเสียงผู้หญิง แผ่วเบา เหมือนกระซิบข้างหู เอกสะดุ้งตื่น หัวใจเต้นแรง เหงื่อเย็นเฉียบ ใครวะ ไม่มีใครอยู่ในห้อง มีแค่แสงไฟสลัวจากหลอดนีออน และเสียงน้ำในคลองที่ไหลเอื่อย เอกคิดว่าอาจฝัน แต่ในใจลึกๆ เขารู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่แค่ความฝัน เช้าวันถัดมา เอกไปทำงานก่อสร้าง พยายามใช้ชีวิตปกติ แต่ระหว่างยกปูน ภาพหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัว ผู้หญิงคนหนึ่ง ท้องแก่ นั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้านไม้เก่าๆ อย่าทำอะไรผัวฉันเลยนะ ฉันขอร้อง มือของเอกสั่น ถังปูนหล่นกระแทกพื้น เพื่อนร่วมงานถาม เอกบอกแค่ว่าไม่สบาย คืนนั้นเสียงเดิมกลับมาอีกครั้ง ลูกฉัน ลูกฉันตายเพราะแก คราวนี้เสียงชัด เย็นยะเยือก เหมือนลมหายใจคนตายเป่ารดต้นคอ เอกหันขวับ เห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ปลายเตียง ท้องของเธอแบนราบ แต่มีเลือดไหลอาบขา ดวงตาคู่นั้นไม่ใช่ตาคนเป็น มันคือดวงตาของคนที่ตายทั้งกลม เอกกรีดร้อง วิ่งออกจากบ้านทั้งที่ฝนยังตกหนัก เอกไปหาหลวงตาที่วัดเก่าใกล้คลอง เล่าเรื่องทุกอย่าง หลวงตานิ่งฟัง ก่อนจะพูดเสียงเรียบ โยมจำได้ไหม คืนที่โยมรับงานเก็บหนี้ บ้านไม้ริมคลอง ผู้หญิงท้องแก่ เอกหน้าซีด คืนนั้นเขารับคำสั่งให้จัดการผู้ชายที่ติดหนี้ ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาขวาง เขาผลักเธอล้ม เธอแท้ง และตายคาที่ ศพถูกโยนลงคลอง ไม่มีใครรู้ ไม่มีคดี เอกคิดว่ารอด แต่หลวงตาส่ายหน้า กรรมไม่เคยลืม ต่อให้กฎหมายลืม ผียังไม่ลืม และเวรมันไม่เคยหมดง่ายๆ คืนนั้นเอกกลับบ้านเช่า เขาจุดธูป สวดมนต์ ขอขมา แต่เสียงหัวเราะดังขึ้นจากใต้พื้นบ้าน ช้าไป พื้นไม้เริ่มเปียก เลือดซึมขึ้นมา กลิ่นคาวคลุ้ง ผู้หญิงคนนั้นโผล่ขึ้นมา ท้องที่เคยแบนพองโตผิดรูป ทารกในท้อง ดิ้น เคาะจากด้านใน ตุบ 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 แกฆ่าลูกฉัน งั้นแกก็ต้องเสียของที่แกหวงที่สุด เอกกรีดร้อง รู้สึกเหมือนมีมือเย็นจัดบีบหัวใจ เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบศพเอกในบ้านเช่า ตายทั้งที่ไม่มีบาดแผล แต่ใบหน้าบิดเบี้ยว เหมือนเห็นอะไรสยองที่สุดในชีวิต แต่เรื่องยังไม่จบ ทุกคืนฝนตก คนแถวนั้นจะได้ยินเสียงผู้ชายร้องขอชีวิต ปนกับเสียงผู้หญิงกล่อมเด็ก และมีคนเล่าว่า ถ้าใครทำชั่วหนักแล้วผ่านบ้านหลังนั้น จะได้ยินเสียงกระซิบว่า เวรกรรมกำลังตามแกอยู่ งานศพของเอกจัดขึ้นอย่างเงียบๆ ไม่มีญาติพี่น้องมากนัก มีเพียงอดีตเพื่อนนักเลงไม่กี่คน และชาวบ้านที่มาดูด้วยความอยากรู้ คืนสวดคืนแรก พระสวดอภิธรรมยังไม่ทำจบ ปึ้ง ฝาโลงสั่นแรง เหมือนมีใครเคาะจากด้านใน คนในศาลาวัดสะดุ้ง บางคนหัวเราะกลบเกลื่อน ไม้หดตัวมั้ง แต่แล้ว ปึ้ง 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 แรงขึ้น ถี่ขึ้น กลิ่นเหม็นสาบคลุ้ง ทั้งที่ศพเพิ่งเสียไม่ถึงวัน เด็กวัดคนหนึ่งร้องลั่น ชี้ไปที่โลง หลวงพี่ ศพ ศพลืมตา ทุกคนเห็นตรงกัน ดวงตาเอกในโลง ลืมโพลง น้ำตาสีแดงไหลออกมาจากหางตา หลวงตาที่เคยเตือนเอก รีบสั่งให้หยุดสวด กรรมยังไม่จบ วิญญาณยังไม่ไป อย่าเรียก อย่าผลัก ปล่อยให้เขารับของเขาเอง คืนนั้นไม่มีใครกล้าเฝ้าศพ นัทน้องชายของเอก เป็นคนเดียวที่ยังเหลืออยู่ในชีวิตเขา นัทไม่รู้รายละเอียดอดีตของพี่ชาย รู้แค่ว่าเอกเคยเลว แต่ก็คิดว่าติดคุกไปแล้วน่าจะจบ หลังงานศพ นัทตัดสินใจเข้าไปเก็บของในบ้านเช่า ทันทีที่ก้าวเข้าไป อากาศเย็นวาบเหมือนเข้าห้องแอร์ ทั้งที่ไม่มีไฟ เสียงน้ำในคลองดังเหมือนคนกระซิบ คืนนั้น นัทฝัน เขาเห็นผู้หญิงท้องแก่ยืนอยู่ปลายเตียง ผัวแกฆ่าฉัน แต่แกเป็นเลือดของมัน นัทสะดุ้งตื่น รู้สึกแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ตั้งแต่วันนั้น ชีวิตนัทเริ่มพัง รถชนโดยไม่มีสาเหตุ งานหาย เงินหด ทุกครั้งที่คิดฆ่าตัวตาย จะได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ ลุงมาเล่นด้วยสิ นัดไปหาหลวงตา เล่าทุกอย่าง หลวงตาถอนหายใจ กรรมบางอย่างไม่ได้จบแค่คนทำ แต่มันไหลไปตามสายเลือด ถ้าไม่ชดใช้ มันจะหาคนรับแทน นัดถามทั้งน้ำตา ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับหลวงตา หลวงตาตอบเสียงหนัก กรรมไม่ถามว่าใครสมควร มันถามแค่ว่า ใครหนีไม่พ้น ทางเดียวคือ การชดใช้แทน คืนเดือนดับ พิธีถูกจัดขึ้นในบ้านเช่า ธูป 108 ดอก เทียนดำ สายสิญจน์ ทันทีที่เริ่มสวด พื้นบ้านสั่น เสียงเด็กร้อง เสียงผู้หญิงกรีดร้อง ร่างเงาดำทยอยปรากฏ ไม่ใช่แค่คนเดียว มีทั้งคนถูกยิง คนถูกแทง คนถูกโยนลงน้ำ ทั้งหมดคือเหยื่อของเอก เขาหนี แต่เรายังอยู่ ผู้หญิงท้องแก่ก้าวออกมา ถ้าอยากให้เวรหยุด ต้องมีคนลงนรกแทน นัดตัวสั่น รู้ว่ากำลังถูกบังคับเลือก หลวงตาถามนัด โยมพร้อมไหม ที่จะรับกรรมแทนพี่ชาย วิญญาณจะปล่อย แต่โยมจะไม่เหลืออะไรเลย นัดหลับตา น้ำตาไหล เขานึกถึงชีวิตที่พัง นึกถึงเสียงเด็กในหัว ผมยอม ทันทีที่พูดจบ เงาทั้งหมดพุ่งเข้าหาร่างนัด เสียงกรีดร้องดังสนั่น เช้าวันรุ่งขึ้น นัดนั่งนิ่ง ตาเหม่อ ไม่พูด ไม่รับรู้ หมอบอกว่า สมองยังอยู่ แต่จิตไม่อยู่แล้ว หลายปีผ่านไป บ้านเช่าหลังนั้นยังไม่มีใครอยู่เกินเดือน บางคืน คนแถวนั้นเห็นผู้ชายสองคนยืนอยู่ริมคลอง หนึ่งคนหน้าบิดเบี้ยว อีกคนตาเหม่อลอย ข้างๆ มีผู้หญิงอุ้มเด็ก และเสียงกระซิบที่ลอยมาตามลม เวรกรรมไม่เคยหมด ถ้ายังไม่สำนึก
หลายเดือนหลังพิธี บ้านเช่าหลังนั้นเริ่มมีเสียงใหม่ ไม่ใช่เสียงร้อง ไม่ใช่เสียงกรีด แต่เป็นเสียงหัวเราะของเด็กเล็ก คิก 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 ดังทุกคืนหลังเที่ยงคืน ชาวบ้านเริ่มเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ริมคลอง ไม่มีเงา ไม่มีเท้าแตะพื้น ถ้าใครมองสบตา เด็กคนนั้นจะยิ้มแล้วยกมือชี้ไปที่บ้านเช่า คืนหนึ่ง เด็กหายไป แทนที่ด้วยรอยมือเล็กๆ เปื้อนเลือดเต็มผนังบ้าน หญิงสาวชื่อมะลิ ท้องแก่ใกล้คลอด ย้ายมาเช่าบ้านหลังนั้นเพราะราคาถูก คืนแรก เธอฝัน เห็นผู้หญิงท้องแก่ยืนร้องไห้อยู่หน้าบ้าน ช่วยดูแลลูกฉัน อย่าให้ใครทำร้ายเขาอีก มะลิตื่นขึ้นมาพร้อมน้ำตา หัวใจเต้นแรง ตั้งแต่คืนนั้น เด็กในท้องดิ้นแรงผิดปกติ หมอบอกว่าปกติดี แต่แม่รู้มันไม่ใช่การดิ้นของเด็กธรรมดา เด็กชายต้นเกิดมาแข็งแรง แต่สิ่งที่ผิดปกติคือ ดวงตาของเขา ลึก เย็น ไม่เหมือนเด็กแรกเกิด อายุได้ 3 ขวบ ต้นพูดประโยคแรกว่า แม่ พ่อฆ่าผม มะลิขนลุกซู่ ต้นชี้ไปที่คลอง ตรงนั้น หนูจมน้ำ เขารู้ชื่อคน รู้เหตุการณ์ รู้ทุกอย่างที่ไม่มีทางรู้ได้ กลางคืน ต้นจะลุกขึ้นมานั่ง พูดกับใครบางคน ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมเอาคืนให้ ผู้ชายคนหนึ่งในละแวกนั้นถูกพบเป็นศพในคลอง สภาพเหมือนคนจมน้ำ แต่ไม่มีน้ำในปอด ก่อนตายเขาเคยทำร้ายผู้หญิงท้องแก่ ต้นยืนมองศพ ไม่ร้อง ไม่กลัว แค่ยิ้ม หนึ่ง หลังจากนั้นมีศพที่สอง ที่สาม ล้วนเป็นคนเคยทำบาปหนักเกี่ยวกับชีวิตผู้อื่น ต้นนับทุกครั้ง สอง สาม มะลิเริ่มรู้ว่าเธอไม่ได้ให้กำเนิดลูก แต่ให้กำเนิดการชดใช้ หลวงตาองค์เดิมมองต้นแล้วส่ายหน้า วิญญาณนี้ไม่ได้มาเพื่อเกิด แต่มาเพื่อปิดบัญชี มะลิร้องไห้ แล้วลูกฉันล่ะคะ หลวงตาตอบเบาๆ ลูกของโยมไม่เคยได้เกิด คืนเดือนแดง ต้นยืนอยู่ริมคลอง เงามากมายล้อมรอบ เอก นัท ผู้หญิงท้องแก่ ทุกดวงตาจ้องต้น ครบแล้ว ร่างต้นเริ่มโปร่ง เสียงเด็กหัวเราะก้อง เวรหมด แต่กรรมยังไหลต่อ แสงวาบ ทุกอย่างเงียบ เช้าวันรุ่งขึ้น ต้นหายไป ไม่มีศพ ไม่มีร่องรอย บ้านเช่าหลังนั้นกลับมาเงียบเหมือนเดิม แต่ทุกคืนฝนตก คนจะเห็นเด็กผู้ชายเดินจับมือผู้หญิงท้องแก่ริมคลอง และเสียงสุดท้ายที่ใครได้ยิน ทำอะไรไว้ อย่าคิดว่าจะหนีพ้น หลายปีผ่านไป เรื่องบ้านเช่าริมคลองค่อยๆ กลายเป็นแค่ตำนาน จนกระทั่งชายคนหนึ่งชื่อวิทย์ย้ายเข้ามาอยู่ เขาเป็นคนมีเงิน ทำธุรกิจสีเทา ปล่อยเงินกู้ ทวงหนี้โหด วิทย์ไม่เชื่อเรื่องผี ไม่เชื่อเวรกรรม ถ้าเวรกรรมมีจริง คนรวยคงไม่รวย คืนแรกที่อยู่ เขานอนหลับสบาย คืนที่สอง ฝันเห็นเด็กผู้ชายยืนจ้องอยู่ปลายเตียง ลุงเคยผลักแม่ผม วิทย์สะดุ้งตื่น หัวเราะ คิดว่าแค่ฝัน แต่คืนถัดมาเขาเริ่มได้ยินเสียงน้ำหยด ทั้งที่พื้นแห้ง ลูกหนี้ของวิทย์เริ่มตายทีละคน บางคนแขวนคอทั้งที่ไม่มีเหตุ บางคนจมน้ำในคลองทั้งที่ว่ายน้ำเป็น ก่อนตายทุกคนพูดเหมือนกัน ผมเห็นเด็ก วิทย์เริ่มเครียด แต่ยังไม่หยุด คืนหนึ่ง เขาเห็นรอยมือเล็กๆ เปื้อนโคลนที่ประตูบ้าน เสียงหัวเราะดังเบาๆ คิก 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 วิทย์ฝันซ้ำ ฝันอยู่ในบ้านไม้เก่า เขาเป็นชายฉกรรจ์กำลังตะโกนด่าผู้หญิงท้องแก่ ไม่มีเงินก็เอาลูกมาค้ำ ภาพนั้นชัดเกินฝัน เขาสะดุ้งตื่น ส่องกระจก ในกระจกไม่ใช่หน้าเขา แต่เป็นหน้าเอก ดวงตาแดง บิดเบี้ยว คิดว่าหนีพ้นเหรอ วิทย์ไปหาหลวงตา องค์เดียวกันกับในอดีต หลวงตาชรามากแล้ว แต่ตายังนิ่งเหมือนเดิม โยมกับเขาเป็นคนเดียวกัน แค่ย้ายภพ เอกไม่ได้รับกรรมจบ แค่ย้ายภพหนี แต่กรรมตามทัน เวรที่ไม่สำนึกจะเกิดใหม่พร้อมกรรมเดิม วิทย์ทรุด รู้ทันทีว่าทุกสิ่งที่เกิดไม่ใช่เรื่องบังเอิญ วิทย์กลับไปที่คลอง จุดธูป ขอขมา ผมผิดไปแล้ว ขอให้ผมเริ่มใหม่ น้ำในคลองนิ่ง เงียบผิดปกติ จากนั้นเด็กผู้ชายค่อยๆ โผล่ขึ้นมา ดวงตาดำสนิท เริ่มใหม่ได้ ถ้ายอมชดใช้เหมือนผม มือเล็กๆ ดึงขาเขา ภาพสุดท้ายที่วิทย์เห็นคือผู้หญิงท้องแก่ยืนอุ้มเด็ก ยิ้มทั้งน้ำตา วิทย์ไม่ตาย แต่เขากลายเป็นคนเร่ร่อน นั่งเหม่อริมคลอง พูดประโยคเดิมซ้ำๆ ผมขอโทษ ผมขอโทษ ทุกคืนฝนตก เขาจะร้องไห้เหมือนเด็กหลงแม่ หลวงตาจากไปในคืนหนึ่ง ก่อนตายท่านเขียนข้อความไว้ว่า เวรกรรมไม่ได้ตามเพราะเกลียด แต่ตามเพราะยังค้าง บ้านเช่าริมคลองยังคงอยู่ รอคนที่คิดว่าตัวเองไม่เกี่ยว และเสียงกระซิบสุดท้ายที่หลายคนได้ยินก่อนชีวิตพัง ทำไว้กับใคร อย่าคิดว่าจะไม่มีวันต้องคืน